แต่ผมจะตกผลึกออกมาสั้นๆ
ครับ ได้ครับ
จากสิ่งที่พี่ทุกท่านเริ่มพูดกันมา ในมุมของนักท่องเที่ยวมุมของผู้ประชุม ผมเชื่อว่า work life balance สำคัญ พี่กิ่งก็บอกแล้วไม่แต่งสูทนะใส่ขาสั้นเสื้อยืด เปิดจินตนาการประชุมนอกกรอบอย่างที่ทางพี่อุ้ยว่านะครับ แต่ในส่วนของเราที่เรามองอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้มีบทบาทสำคัญ และผมอยากจะถือโอกาสถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ คือชุมชนครับ ท่านทราบไหมครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วและหลายปีที่ผ่านมา ผมลงพื้นที่ชุมชนบางแห่งแล้วครับ ตั้งแต่รับตำแหน่ง ผมเห็นความตั้งใจ ความทุ่มเท ความคาดหวัง เฝ้ารอว่าคณะท่านที่ติดต่อไว้จะมาถึงเมื่อไหร่ เขาเรียกประชุมตั้งแต่ระดับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อแก่แม่แก่ไปยันลูกเด็กเล็กแดง ใครจะทำหน้าที่อะไร ใครดูแลต้อนรับ ใครดูแลสำรับกับข้าว ใครดูแลที่จอดรถ ใครดูแลความปลอดภัย ใครสอดส่อง ใครสันทนาการ มีแม้กระทั่งมือสันทนาการประจำหมู่บ้านชุมชน
เอ่อนอกฤดูกาลเราก็อยากจะช่วยกระตุ้นนะคะช่วยเอ่อผู้ประกอบการไมซ์เอ่อได้มีกลุ่มนักเดินทางไมซ์เข้าไปในช่วง low season นะคะอันนี้ก็คือเป็นแกนเพิ่มก็ภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคือคือแคมเปญนี้นะคะเราจะเป็นแคมเปญประกวดนะคะ Review Trip Office นะคะนี่ก็เป็นภาพรวมว่าเราใช้เกณฑ์อะไรตัดการตัดสินนะคะก็คือรีวิวการจัดกิจกรรมองค์กรแล้วก็ให้มีแรงสร้างสรรค์เอ่อมีความสร้างสรรค์แรงบันดาลใจนะคะมี engagement นะคะเป็นแคมเปญออนไลน์ก็อยากจะให้มี